โอ้โหเสียง intro อีกอะ
<laughs> จะไปเลยไหมรอเขาก่อน
นี่เนี่ยปิดเลยนี่เสียง intro ปิดไปเลย
ได้เลย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไปเลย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 
รูปหนึ่งสองสี่
โอ้ my god
<laughs> ต้องไม่ไป
เอ อได้แล้วเว้ย
เออ หน้าเกม
มา
loading data ยาวเลย
ก็หาย
นั่นแหละมัน หมุนติ้วติ้ว intro ต้องมาเปิดอีกใช่ไหม
มาพร้อมตายยัง
ยังเลย
โอ้จบแล้วโอ้ไปดีกว่า
<laughs> ต้องมากงมาตัดอะไรเนี่ย
มาพร้อมยังเนี่ย
<laughs> ยัง
โอ้
โอเคมา
โอเคก่อนจะมาหาเอ้ย
<laughs>
มาพร้อมตายยัง
เอาแล้วเอาแล้ว
ดีมาก โอ้ย ขี้โกง
ทำไม damage มัน94เนี่ย
นั่นดิเกมไม่ดีแน่เลย โป๊ะ
เปิดเสียงเกม
โป๊ะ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 
ตีได้ตีได้ตีได้เลย
โป๊ะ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 
กำลังเปิดเสียงเกม
โป๊ะ ยา
9นาทีเสียงเกมหมดอย่างรวดเร็ว
โป๊ะโป๊ะปุ๊บปุ๊บ โป๊ะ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 
หมดรูปของยังไม่โหลดเลย
โอ้ย โป๊ะโป๊ะโป๊ะ อ่าฮ่า โป๊ะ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 
อะไรเนี่ย
เกมไม่ดี โอ้โห โอ้ขี้โกงนูบนูบนี่เอาคืนไม่โดนด้วย
เกมดีใช้ได้ <laughs> ไม่โดนด้วย
เกม ไอ้
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาว่าเป็นไปได้ไงกัน
<laughs> สี่สี่ โอ้ แล้วกูปล่อยทำไมเนี่ย นี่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  นี่
ไม่เอา
เฮ้ยนี่ <laughs> เอ้า ลืมไป ชืบ ชืบ โอ้จะตาย นี่ เอาคืน โอ้ตาย
ล้างเลย
เอาคืนเอาคืน ติดไฟนะติดไฟตายนะ
อ่าฮะเอาให้คุณ
<laughs> โอ้ตายโอ้โห
อีอี ดีเซ็ตเลย
เกมไม่ดีเลย
ไม่เป็นไร
นี่ต้องให้เอาจริง
อ้าวตายไม่
นั่น
reset ด้วย reset นั่นก็ได้
ดีมาก โอ้ กะจะ perfect block แต่ perfect ไม่ทัน เอาของมาก็จัดนะ ไอ้เหลี่ยมที่หาย เอาแล้วกูทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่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 
เอ้ยเอาไปถือบอลลูนเฉย
นี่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  โอ้โหน่าจะตายว่ะ
ไม่ตายหรอก หรือเปล่า
ระยะเผาขนขนาดนี้ เอาหิ้งห้อยไปคืนไป
อาจจะ นั่นแหละ very good
เฮ้ย
ตามศพ
ไม่ซ้ำ
มาเลย
ตื่นดิ
อาจจะฮ่าฮ่า
เฮ้ย นั่น
ฮ่าฮ่าเกมไม่ดีนู
ตาย เอาเว้ย นี่
อู้
<laughs> ยังไม่ตายอีกเหรอวะ
อาจจะเกมไม่ดีเลย
โอ้ยจบเหอะ จริงๆตบมือตบมือ
นี่นี่
เอ้กูชนะแล้ว อ่าฮะ
ไม่ดีเลย
อย่าทำไมมึงวิ่งมางั้นนะ โอ้โห
แพ้จากตาที่แล้ว
ปับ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 
สวัสดี
ฟึบปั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 บ ฮึ
คอมโบน
จะกันกันทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ
ปาเปโซเฟโนมิ
นี่สเปรย์เหรอ
แลกกัน
จะตายจะตาย โอ้จะตายจะตาย ขอโทษ โอ้โห
มันจะคืนจากตาที่แล้ว
โอ้โหโอ้โหตายไม่ตายเว้ย
เฮ้ยเอาไม่ตายอุตส่าห์เจอกูซ้ำศพ
ปึ๊บ
โอเคตายสักที
น่าเวนเอ้ย ไม่ได้ใส่ฮาคิ อ้าว
เอาทำไมไม่เป็นไรเลย
อุ้ย
เอาไม่โดนด้วย
โอ้ สวัสดีจ้า อ้าว
เอ้า
นี่ไง
วันเดอะ
นี่งงเลยปุ๊บอ้าว
เอ้า
เกมไม่
ไม่โดนไม่โดนงงงง จะงงเลย
ปึ๊บ ตายซะ รีเซ็ตอย่างเร็ว
แม่ทุบ โน จัดของอยู่
ฮึบ
อ๋อโอ้โหมีการ
นี่ ไม่ ฮึบ
เอ้ยเอา
นี่นี่ชิวๆ
โคตรโหดบินได้และสกิ้ลอาจจะเด็ก
โอ ย เกมไม่ดีเลยว่ะอ้าวฮาคิหมดชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปิดด้วยปิดด้วย เดี๋ยวก็ skill ผล
นี่
เออตายตาย
เอ้ยเอ้ย อุ้ยโดน
รีบปะเนี่ย
<laughs> รีบจัด โอ้ยเกมไม่ดีโอ้เกมไม่ดีเลย
เอาแล้วโดนด้วย
โอ้ยจะตายจะตาย
ตายซะ
ฮึบ โอ้ไม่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 
ไม่ตายได้ไงกัน
ไม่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  ไม่ดีไม่ดี
เป็นไปไม่ได้
โอ้ตาย ไม่ตายเว้ย <laughs> โอ้ตายให้ก็ได้เออ
นี่เนี่ย
โอ้โห
เมื่อกี้ อีกสองรอบอีกสองรอบก็อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบเดียวไม่ใช่รอบตัดสินนะ
เอาครับว่ามีคนเข้ามานาน
อาจารย์โอ้โห พร้อมตายยัง
แค่คนมีความเชื่อมั่น
พร้อมตายโอ้จบเลย
ยัง เพิ่งเข้ามาไม่พร้อมหรอก
โอ้
ปีละสามฮะ บล็อกเด็กเลย
ฮึบ ไป ฮึบมือ นี่นี่ <laughs> โป๊ะไปไปป้าไป โอ้ ทำไมมันดึงไม่โดนวะ
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ชืบ
เอ้ยเสาเพิ่งเสาเพิ่งโอ้โห
นี่ไง
เสาเพิ่งเออ ไม่น่าบอกเลยนี่
ถ้าไม่บอกก็รอดไปแล้ว
โอ้ไม่ <laughs> ยอมแพ้ไม่มีทาง
โอ้นั่นไงกูก็ อะไรอยู่คนเดียววะ โอ้
โอ้ โคตรแรง
โอ้ ไม่ดีเลยหนีห้อยเพิงนะ ไม่โดน เอ้า <laughs> ตาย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  ตาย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 
ไม่จริงไม่จริง
ตายแน่เออตาย ล้มทั้งยืน <laughs> กูตายแล้ว
เอามาอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> กูตายแล้ว
มันอยู่ตรงนี้นะ อ๋อ
เกมไม่ดี
งง
เอ้ารีบอ่ะ ตาย แม่งขี้โกงชิบหาย
เอาเดี๋ยว
เกมไม่ดีโอ้ เกมไม่ดี
นี่ ulti ได้แล้วนี่ ก็ skill เอา skill ulti เอาแหละ
อย่า เอา
ไปเอาเฮ้ยเตะไปโดน
ตาย เกมไม่ดีเลย
ไม่ตายได้ไงฮะโอ้
นี่
เฮ้ยเหลือนิดเดียว
โอ้โห
อันนี้ตายซะ
ตาย
อันนี้คือวันตายของเจ้า
ลาก่อนอ้าว
ปล่อยให้ปล่อยให้ปล่อยให้ นี่แน่ ปล่อยให้
ตาย
คิว
เกมไม่ดีเลยว่ะ
I do my dance while I'm counting up the bands. Bad bitch with me while we speeding in the Jag. All I see is blue.